สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้พี่นำนาฬิกานะคะ จากแบรนด์ Coach มาฝากกันนะคะ เรือนนี้ปัดเท่าไหร่ รุ่นอะไร สีอะไร รุ่นนี้บอกเลยนะคะ เป็นรุ่น Boyfriend มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีคือ สแตนเลส หรือเราเรียกง่ายๆว่าสีเงิน แล้วก็สีทอง อีกสีหนึ่งคือสี rose gold คลิปก่อนหน้านี้พี่ทำสีทองไปแล้วนะคะ แต่สี rose gold เนี่ยเสียดายจริงๆ คือวันนั้นเนี่ยพอของมาแล้วลูกค้าซื้อไปเลย ไม่ได้ทำวิดีโอขอไว้อาจจะเป็นเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวสีเงิน สีทอง แล้วก็สีโอโรสน่าจะครบคอลเลกชัน ปัดเท่าไหร่ ปัด สามสี่ สามห้า ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีเลยนะคะสำหรับข้อมือของผู้หญิง ส่วนตัวถ้าถามเพียสามสี่ สามห้า อันนี้แนะนำให้ทุกคนได้เลยค่ะว่ามันเป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีกับนาฬิกาที่ผู้หญิงใช้ ส่วนบางคนจะชอบปัดใหญ่ๆ แบบสมาร์ทวอทช์ อันนั้นเนี่ยประมาณปัดสี่สิบ สีเงิน หน้าปัดมีคริสตัลล้อมรอบ ด้านหลังเป็นแบบไหน เดี๋ยวพี่พาทุกคนมาดูมาทำความรู้จักกับนาฬิกาโค้ชส่วนรายละเอียดของแท้ของปลอมของคอปของเกรด พี่เคยทำคลิปวิดีโอแนะนำไปแล้วว่าเรามีวิธีสังเกตนาฬิกาจากแบรนด์โค้ชเนี่ยแบบไหนบ้าง ส่วนตัวบอกเลยนะคะ โค้ชเป็นนาฬิกาที่ใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ถูกใจชอบใจซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ